เมย์ว่ามันสะท้อนนี้ด้วยนะพี่โทนนะว่าถ้ามีการวางระบบที่ดีเอาอย่างควนลังที่เราคุยเนี่ยผู้เชษลงไปวางระบบ
ใช่ใช่ ผมบอกให้เลยควนลังนี่
แต่มันควรจะวางระบบแบบนี้ทั้งพื้นที่ถูกไหม
ทั้งหมด มันต้องเป็น คือมันต้องเป็นระบบใหญ่เพราะนี่มันเป็นภัยระดับชาติมันไม่ใช่ระดับตำบลระดับเทศบาลไม่ใช่
ค่ะ
มันระดับชาติที่จะต้องเอาง่ายๆพี่ไป พี่ชีราอยู่5 วันเนี่ย
ค่ะ
พี่เห็นโรงพยาบาลสนามไหมครับ
ไม่เห็นครับ เขาบอกหน่วยราชการยังไม่เห็นแล้วมี
อ๋ อหรือเขามีการนำคนป่วยไปโรงพยาบาลหรือเปล่าหรือปกติเขาต้องตั้งโรงพยาบาลสนามเหรอพี่โทน
คือจริงๆแล้วภัยขนาดนี้ต้องมีโรงพยาบาลสนาม
อืม
ต้องมีโรงพยาบาลสนามเพราะว่าอย่าลืมนะครับโรงพยาบาลก็ไฟดับนะ
เออใช่โรงพยาบาลไฟดับ
โรงพยาบาลก็ไม่มีไฟนะโรงพยาบาลก็ไฟดับ
ใช่ ICU ก็มีปัญหาเยอะ
คือโรงพยาบาลตำบลเอาคนไปก็อย่างที่พี่ไปเจอเอาไปเสร็จปุ๊บทำคลอดไม่ได้
ค่ะ
ที่บอกว่าทำคลอดไม่ได้ว่าเอาแล้วยังไงล่ะครับแล้วคนจะคลอดลูกห้ามได้ด้วยเหรอครับ
อืม
มันห้ามไม่ได้นะ
คุณทำคลอดไม่ได้แต่เขาคลอดบนเจ็ตสกีผมก็มี
นั่นไงครับนั่นไงครับ
เพราะฉะนั้นมันต้องเป็นภัยระดับชาติแบบนี้
มันต้องมีระบบเข้าไป
มันต้องมีระบบเกิดเหตุขึ้นมาปั๊บต้องเอาระบบนี้ไปสวมไม่ว่าเกิดที่ไหนยังไงก็ได้
ถูกต้องครับถูกต้องแล้วนักกู้ภัยหรือเทศบาลอบตที่อยู่ในแผนของการกู้ภัยแบบนี้ ทุกคนต้องมีความรู้แบบนี้เดียวกันแล้วมันจะคุยภาษาเดียวกัน
เอ๊ะจริงๆปภ.เขามีแผนแบบนี้อยู่แล้วไหม
เขามีปภ.
มีครับมีครับ
เขามีครับปภ.เขามีอยู่แล้วแ
เออ
ผมถามว่า
ผนพวกนี้เราก็เรียนมาจากปภ.นี่แหละครับ
เรียนมาจากปภ.ทางนั้นครับ